อยากตายหรือไง
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสี่ยงตายเพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่ออีกครั้งในภายหลัง
บัญชีและ statement ระหว่างประธานจางกับดา อยากตายหรือไง
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสี่ยงตายเพื่อคุณ
สวีเจ๋อชิง ฉันไม่อยากชอบคนที่ไม่กลัวตาย
บอกความจริงกับผมมา
เวินหาวเป็นพี่สาวฉัน ฉันมาที่ จี อี เพื่อเธอ ฉันสงสัย ว่าเธออาจรู้ความลับการฟอกเงินของประธานจ้าง จึงได้ถูกวางแผนฆ่าปิดปาก
เพราะแบบนั้น สิ่งนี้ คือหลักฐานการฟอกเงินของประธานจาง
แค่เราเอานี่มอบให้ตำรวจ คดีอุบัติเหตุของพี่สาวจะถูกลื้อขึ้นมาใหม่
นอกจากนี้ มีหลักฐานอื่นอีกไหม
ในมือถือของพี่มีแค่เบาะแสที่กระจัดกระจาย ฉันหาหลักฐานอื่นไม่เจอเลย เป็นไปได้ว่า ทุกอย่างที่ฉันทำจะสูญเปล่า
ไม่หรอก ทั้งหมดนี้คุ้มค่าแล้ว
ไปสืบหน่อย สามปีก่อนเวินซีไปเที่ยวประเทศเอ็มหรือเปล่า
ครับ
เวินเวิน คุณไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณมีน้องสาวฝาแฝด ผมเกือบถูกเขาทำร้าย ยังดี ที่ผมมีหมากยอดเยี่ยมอย่างสวีเจ๋อชิง
ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างฉันควบคุมได้
รับมือกับเวินห่าว ฉันมีตัวเลือกที่เหมาะแล้ว ผลงานนายช่วงสามเดือนไม่เลวเลย ดังนั้นฉันอยากให้โอกาสนาย ได้เป็นส่วนหนึ่งของ จี อี อย่างแท้จริง
ตอนนี้ผมยังไม่ใช่เหรอ
จียังมีส่วนที่น่าสนใจมากมาย ด้วยความทะเยอทะยานของนาย
ไม่กระหายที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้เหรอ
ผมต้องทำยังไงถึงจะได้คูปองเข้าร่วมนี้
ตรวจสอบในมือของเวินห่าว มีหลักฐานที่เป็นอันตรายต่อ จี อี ไหม
ได้ ผมจะหาวิธีทำให้เวินหาไว้ใจ สืบเบื้องหลังเธอให้ชัดเจน หวังว่าคราวหน้า เราจะคุยกันต่อหน้าได้
ชิงมู่
ฉันยังมีธุระนัดเพื่อนไว้ไปก่อนนะ
เวินห่าวเอาคีย์การ์ดของชิงมู่ไปแล้ว